นิพพานก็มีลักษณะเฉพาะตัวนิพพานมีลักษณะอะไรมีสันติลักษณะ นิพพานสงบ เวลาเราจะภาวนานะเราต้องหลุดออกจากโลกของความคิดให้ได้ความคิดนั้นมันปิดบังความจริงเอาไว้ สิ่งที่มีสภาวะธรรมก็มีรูปธรรม นามธรรมแล้วก็นิพพานมีสภาวะนิพพานเอาไปทำวิปัสสนาไม่ได้ เพราะตอนที่เราทำวิปัสสนาเนี่ยเราจะดู นะมันจะแสดงไตรลักษณ์ให้ดูนะสภาวะธรรมแต่ละตัวทั้งรูปธรรมนามธรรม นิพพานไม่มีไตรลักษณ์ นิพพานมีสภาวะมีลักษณะอันเดียวเป็น สันติสงบสันติ นิพพานพ้นจากไตรลักษณ์ในแง่ของความไม่เที่ยง ในแง่ของความเป็นทุกข์คือการถูกบีบคั้น แต่นิพพานมีลักษณะอันเดียว คืออนัตตา